ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ใช้หรือเปล่าซิสขอแนะนำครีมสองแตงโมซิสตา
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
กลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัศดรนอสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะครับที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวสารเด็ดๆรออยู่แล้วนะฮะในช่วงของบันเทิงออนสเตจครับไปชมกันเลยฮะมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหวังอี้ป๋อพระเอกดังมากความสามารถที่เนื้อหอมอย่างมากฮะกับการเดินทางมาร่วมงานกาล่าภาพยนตร์สเต็ปกล้าท้าฝัน One and Only ครับที่เจ้าตัวนั้นนำแสดงโดยก่อนที่อี้ป๋อนั้นจะเดินทางไปอวดโฉมในงานนั้นนะฮะเจ้าตัวนั้นก็ให้คิวกับเหล่าสื่อมวลชนไทยได้พูดคุยสอบถามอย่างเป็นกันเองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับซึ่งก่อนหน้าที่เจ้าตัวนั้นจะถึงไทยก็มีขาแฟนๆนั้นตื่นเต้นและก็สงสารกันพอสมควรครับหลังจากที่มีกลุ่มแฟนๆนั้นตามไปส่งถึงสนามบินแทบจะเรียกได้ว่าทำให้สนามบินกรุงปักกิ่งแทบแตกเลยทีเดียวครับและนั่นจึงกลายเป็นดราม่าผ่านสื่อที่รายงานกัน แต่ถึงอย่างนั้นครับหนุ่มอี้ป๋อก็เดินทางมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยและก็ได้มาเจอกับสื่อมวลชนชาวไทยพร้อมยิ้มให้และกล่าวทักทายพูดคุยอย่างเป็นกันเองครับ
ขอเรียนเชิญด้วยนะครับผมผู้กำกับของเรานะครับคุณต้าเผิงครับ
啊Hello，大家好，我是王一博。
ฮะ สวัสดีครับทุกคนผมหวังอี้ป๋อครับ
หวังอี้ป๋อนั้นนะฮะถือเป็นนักแสดงจีนมากความสามารถทางด้านการร้องการเต้นการแสดง
โอเค เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราขออนุญาตนะครับให้กับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับถ่ายรูปคู่กันนะครับ
และรวมไปถึงด้านการแข่งขันความเร็วทางรถยนต์ รถจักรยานยนต์อีกด้วย แม้ว่าหนุ่มคนนี้นะฮะมีความสามารถมากขนาดนี้ แต่เจ้าตัวนั้นเป็นที่รู้จักในวงกว้างเมืองไทยเพิ่มขึ้น จากซีรีส์อย่างปรมาจารย์ลัทธิมารในบทของหลานวังจีตัวละครเอกของเรื่อง ซึ่งคู่กับเสี่ยวจ้านในบทของเว่ยอู่เซียนนั่นเองครับซึ่งย้อนกลับไปนะฮะซีรีส์เรื่องนี้นั้นต้นฉบับกลับเป็นความรักของคนเพศเดียวกันนั่นจึงทำให้เวอร์ชั่นคนแสดงนั้นได้รับการตอบรับแบบกว้างขวางโดยเฉพาะในกลุ่มสายวายและแม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้นนะครับจะไม่มีฉากหวานๆเหมือนซีรีส์วายยุคนี้แต่ฝีมือการแสดงและภาพรวมนั้นออกมาดีเป็นอย่างมากครับ